ขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม พศ 2563 พบกับผมชวนัย อัครพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading และในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 18 ของเราแล้วนะครับ เช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่ง หรือ Gold Spot เมื่อคืนนี้นะครับ ที่ออกอาการ sideway ค่อนข้างชัดเจนเลย sideway ก็คือมีกรอบล่างย้ำๆกันหลายครั้งแล้วก็กรอบบนชนขึ้นมาหลายๆครั้งแล้วก็เด้งลงมาเหมือนเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับก่อนที่มันจะกระโดดเปรี้ยงขึ้นมายาวๆได้ในวันที่ 7 ดังนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าวันจันทร์หน้าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ก็มีกรอบล่างอยู่ประมาณ 1830 ครับและเช้านี้ก็เด้งขึ้นมากระพริบอยู่แถวๆ 1838 ละสำหรับประเด็นข่าวที่เขาฝอยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องการลงมติของสมาชิกสภาในสหรัฐนะครับ ว่าร่างงบประมาณชั่วคราวเนี่ยจะผ่านไหม เพราะนอกจากจะมีงบประมาณเอาไว้ใช้จ่ายของรัฐบาลแล้วเนี่ยมันยังมีเงินช่วยเหลือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยรวมไปถึงการซื้อวัคซีนโควิดด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีเส้นตายภายในวันที่ 11 นี้นะครับ หรือถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็คือคืนนี้นี่เอง ว่าถ้าลงมติแล้วไม่ผ่านเนี่ยรัฐบาลอเมริกาจะเจอการชัตดาวน์อีกรอบหนึ่งซึ่งนักลงทุนบ้านเราอาจจะต้องรอดูไปก่อนครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงทางด้านนักวิเคราะห์ครับก็มองว่าช่วงนี้เราอาจจะแบ่งเงินมาเล่นในกรอบที่มีอยู่ตอนนี้ได้นะครับ โดยทาง Aurora เราก็ให้แนวรับไว้ที่ 1825 ถึง 1820 และแนวต้านที่ 1850 หรือถ้าจะ play safe จริงๆเนี่ยเรารอดูสถานการณ์ในคืนนี้ไปก่อนก็ไม่สายเกินไปครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ